เอากราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะวันนี้ผมเจียอาร์ที่ผมก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอดต่อกับ part ที่สองครับผมก็เล่นกับคุณ คุณบูเหมือนกันนะผมคุณบูขอเสียงน้อยเหมือนเดิมค่ะ
No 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 no
ผมว่าเราน่าจะไปนอนก่อนนะ เอ้ยมาผิด ไปหนึ่งสักครู่นะผมสักครู่
ก็สาวจากบ้าน
มาโอเค แต่ถ้าไม่ได้ยินเสียงคุณบูมก็ไม่รู้เหมือนเอ้ยคุณบูม เรียกผม คุณบูมลุกขึ้นเลย
เอ้ยเอาไปเถอะ
ไม่เกี่ยวคุณบูมรีบเร็ว โอเค คุณบูมก็โอ้ยอะไรวะเนี่ย ก็ไม่ ก็ไม่ต้องรู้ว่าผม stop ทำไมผมก็ stop <laughs> ก็ได้ข้าวมาแล้วหนึ่งครับผม ข้าวตัวยังเนี่ย
เจ้าหมู
ข้าวตัวแล้ว ข้าวตัวแล้ว ผมผมบอกว่า ภาคที่สามผมก็จะมา สร้าง ไอ้นั่นนะผมมาเรามาสร้างคุณมาสร้างกัน เรามาสร้างกัน มา ขออภัยด้วยครับผม ผมต้องตัดไม้ เดี๋ยวขาก่อน ขอหินหน่อย สองสาม ฉลามขึ้นบกอุ้ยไม่ใช่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้
เฮ้ยคุณบูมรีบหน่อย
เจอดีดี ใจ
ป้ารีบทำของคุณบูมรีบทำ ก็เอาไม้เบิร์ดกับไม้โอ๊กมาเถอะ
วะ
เฮ้ยเราได้แล้วข้าวข้าวข้าว แต่แต่ผมก็จะมาปลูกอีกอะ
หนึ่ง
คุณบูมรีบปลูกเอ้ยคุณบูมรีบไปขุดต้นไม้นะ
หนึ่ง
คุณบูมไปขุดต้นไม้ครับผม แต่เราต้องใช้คุณบูมให้คุ้มครับผม
โอ้โห
บูมแต่แต่ผมจะช่วยขุดต้นไม้ไปไปขุดเลย
ใช้เหล็กดาวง่ายๆ
อืม เอามา ขุดไป เออขุด โอ้ย มา ขุดไปครับผม ก็เราก็ได้จะได้ ขุดไม้ยังเนี่ย แต่ผมต้องการกล่องครับผมเอากล่องไป ก็ เดี๋ยว part ที่สี่ผมก็จะมาสร้างบ้านชั้นที่สองแล้วกัน ผมบอกไปแล้ว เดี๋ยวขั้นแรกเราต้องตัดต้นไม้ก่อน ตัดต้นไม้ไปเยอะๆเลย แล้วขั้นที่สองผมก็จะทำเป็นยังไงก็ได้ไม่รู้อะครับ จาก บูขุดต้นไม้ไหมเนี่ย บูไม่ได้ขุดต้นไม้ มา แต่ถ้าเสียงของผมกับคุณบูก็เบาก็ ขออภัยเลยนะผม
ครับ ถ้าอยากให้เสียงดังกว่านี้ผมจะรัวเลย
อุ้ยไม่เอาละ อุ้ยกดผิดอีกโอ้ เวน ปะ ก็ เราก็มีทางขึ้นเดี๋ยวไปเอาอาหารกัน คุณบูมผมจะให้โอกาสเตรียมอาหารมาแค่สองอันนะ ก็เพราะอาหารเราเหลือ
น้อย
น้อยจุดน้อย ก็ผมลืมไป ว่าเรา
ต้นไม้ลอยได้
ทำคุณบูมเดี๋ยวเราก็จะมาทำ เอามาแค่สองอัน ไปเถอะ
ใครชนะเกมนี้ต้อง
เดี๋ยวเอาโต๊ะ คาไว้นี่แล้วกัน
เป็นโซน
มาคุณบูม เดี๋ยวทำโต๊ะค้าก่อนสักครู่ มา โอเคเดี๋ยวก็
อืม เสียดาย
ออกข้างนะ ตอนนี้ก็ได้มีสี่อันแล้ว ออกมา คุณบุ๊คไม่มาช่วย ตอนนี้เราก็ได้มาสองกล่อง ก็ กล่องแบบไหนก็ได้ อ่าได้แค่หนึ่งกล่อง อะไรน่ะ บูไม่รู้เป็นอะไร
เราก็ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยจะตายแล้ว
อ๋อเจ้า วัด อ่าคุณบูตาย
มันติด
จะโอ้ยแล้วผม
ต้นไม้มันโต
แล้วผมค้ามาทำไม โอ้ ว้าว ผมค้าผิดก็ขออภัยครับผม เดี๋ยวไปนะ ขอลดเสียก่อน
บอสช่วยมาตัดต้นไม้ให้หน่อยต้นไม้มันโตแล้ว
คุณบุ๊คก็ตัดไปสิ
ไม่มีของ
ไปหนึ่งเราขอทำก่อน
มันอยากใช่ไหมไม่ใช่เดี๋ยวก็ มันปลูกอยู่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยแหละ
ใครทำเนี่ย โอ้ย
มันโตขึ้นเอง ผมไม่ได้ แล้วใครมาวาง
ไปคุณครูเก็บไม้เหรอ โอเค เฮ้ยแล้วใครปลูกไว้เนี่ย
มัน
โอ้ย ไปจ้ะ ทำแม่ง มาก็ อืม ก็ขอต้นไม้เยอะๆ อ๋อเรียนเสร็จแล้ว ก็เพิ่งผมเพิ่งก็เพิ่งอัปเดตไปเมื่อกี้ ได้มาแล้วสองอัน มาก็ กล่องเราได้มาแล้วสี่อัน ก็กูมาตก กูมาตกแต่งด้วย
ไปแต่จะไม่ตก ตกหน้า
เฮ้ยคุณมาขุดตรงนี้หน่อย ไม่ต้องผมใช้มือขุดเองขุดหน่อย โอเค let's go ก็ผมก็จะทำสองทางแบบนี้เลยก็ได้ดี เอ้ย เพิ่งยาไปแค่นี้ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยนะครับผม ก็ผมต้องไปตัดต้นไม้อีกอ่ะ โอ้ย ไปเอาไม้เบิร์ดแล้วกัน ไม้เบิร์ด ไม้เบิร์ดนี่ ผมว่ามันน่าจะเยอะนะ เยอะมาก
ไม่เปิด
ก็เมื่อผมก็น่าจะลงไปขุด part ที่ห้าแล้วกัน อันนี้คือ part ที่ สามแล้ว
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว
แล้วถ้ามีคนบอกว่าจะผมทำห้องได้ผมทำห้องเก็บของทำไม ก็เอาไว้เก็บของแล้วกัน
ทางของเยอะ
ใช่ครับผม ตอนในบ้านผมก็จะ
แล้ว
อันนี้ก็ อืม ไป ไว้ก่อน
โอเคเอาไป
ไป ไปเจอ
ฟาร์มเราก็จะเต็มแล้วที่บ้าน
เออเดี๋ยวค่อยมาย้ายมาไว้ในนี้ก็ได้ เพราะเพราะเพราะตอนนี้เรามีอยู่สี่กล่องในห้องเก็บของ ไปไปเรื่อยๆ คุณบูไปครับกล่องเอาไปใส่ด้วยนะระวัง แต่คุณบูอย่าเอาไม้ไปในกล่องบ้านเรานะ
เอ๊ะ จบ อืมพูด
พักสี่เราจะทำอะไรนะจำไม่ได้ละ พักสี่เราก็จะสร้างบ้านอีกหลังนึงไม่ใช่ไม่ใช่อีกหลังนึง ชั้นที่สอง
ตาที่สอง ชอบแบบบ้าน
จริงปะ
จริงๆนะผมไม่ค่อย ทำอะไรพวกนี้ แบบไม้อะ
แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะแต่ว่าผมทำแต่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 
ชอบสร้างแมปมากกว่า
แต่ผมทำได้หมดอ่ะ ไปเยอะ
ชอบสร้าง
ใกล้จะดึกแล้วเนี่ย มาไปนอนเลยคุณบูมไปรอที่บ้านเลยผมตามไป นี่เหรอ
อยู่หน้าบ้าน
ไปนอนได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้เกิด ดีไกล โอ้ยตามไปจ้ะ เอ้ยใครทำทางเดินเลยเนี่ย ปั๊บไปนอนเร็ว นอนแล้วนะ โอ้ย เจ็บแขนโอ้ยเมื่อยครับ แคปเกมมา ก็ ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ ก็ทำทางเดินไปเลยครับคุณบู
ทางเดินไปไหน
ทางเดินไปตรงห้องใต้ดินแล้วก็ทำทางเดินไป ไปฟาร์มอ้อยด้วยนะครับผม ก็ฟาร์มข้าวไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวเผื่อเราจะแจก map ไงเอ้ยเจอถ่านเว้ยเจอถ่าน คุณบูมมาหาผมเราจะถ่าน มาขุดให้หน่อย ตอนนี้ผมไม่ได้ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันอยู่แค่ไม่ไม่ไกลๆไม่ใกล้มากอะ อืมแต่แถวบ้านเราก็จะขุดให้หมด เออ เดี๋ยวผมไปก่อนเอ้ยคุณบูมจะไปทางไหนอะ
อะไรทางไหน
ไม่มีหรอก ก็มา ครับก่อนมา แป๊บนึง อืม ไปเราจะไปทาน
เอาอาหารให้ผมหน่อย
เปียวในเรียกกองสิครับ เดี๋ยวนี้อาหารเราก็จะหมดแล้ว ผมกลัวพวกมดมากเลย ตอนนี้ เอาชีวิตรอดมามาแต่มาไม่กี่ภาค แต่ผมยังไม่เจอเหล็กเลยเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไรนะ ภาคห้าเราก็น่าจะลง
ผม มา
เดี๋ยวเราน่าจะได้เจอเหล็กแน่ อ่ะ ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ คลิปนี้ก็ได้สร้าง ห้องเก็บของ อ่ะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ ถ้าใครชอบ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไปหนึ่งกินก่อน บ๊ายบายครับ